สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคน พักการวาดรูปพักการระบายสีไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามา แก้กางเกง นี่เป็นกางเกงยีนขายาวนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าขาเขาจะเล็กนะครับ เพราะว่าซื้อกางเกงมาผิด ปกติเขาจะ ต้องการขากระบอก แต่ว่า ไปซื้อเป็นขาเดฟมา แล้วคราวนี้เขาบอกว่าขาเขาใหญ่เขาใส่ไม่ได้ ก็ต้อง ขยายเอาออกเอาขาออกอีก เอางานออกอีก แล้ววิธีที่เราจะเอาขาออกนะครับ คือข้างๆนี้เขาออกไม่ได้แล้ว เพราะว่า ข้างข้างๆตะเข็บตะเข็บด้านข้างนี้เอาออกไม่ได้แล้ว ว่าผ้าเขาหมดแล้ว เพราะว่าผ้าเขาเหลือเท่านี้ เห็นไหม ผ้าเขาเหลือเท่านี้ครับ เหลือแค่นิดเดียวเอง แต่ว่าตรง ตรงที่เป็นด้านในนะครับ เนี่ย อันนี้ข้างนี้เอาออกไม่ได้แล้วนะ ว่าด้านในเนี่ยเขาเป็นตะเข็บ เขาเป็นตะเข็บม้วนนะครับ เขาจะห่อผ้าไว้ตรงเนี้ย ผ้าเขาจะเหลือเยอะ ถ้าเราดูอย่างนี้เราจะไม่รู้หรอกว่าผ้าเขา เหลือเยอะไหมเนี่ยครับ เนี่ย เราจะเอาตรงนี้ออก นี่คือเขาห่อไว้นะครับ นี่ยังเหลือผ้าประมาณ ถ้าเอาออกก็ได้ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ย แต่ว่าตรงนี้ก็คือผ้าเขาหมดแล้ว เอาออกไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้างในออก ขาในออก นะ แล้วก็ ถ้าเราเอาขาในออก ตะเข็บตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ ตะเข็บตรงข้างๆขาในเนี่ยก็จะไม่มี เราก็จะเย็บเป็น ข้างในทีเดียวเลย เราจะไม่ล้มตะเข็บนะครับ มี มีสองตัว แต่ว่าตัวตัวหนึ่งแก้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่แก้แล้วนะครับ นี่เป็นตัวที่แก้แล้ว เห็นไหม ตัวที่แก้แล้ว มากวนแต่เช้าครับ เห็นไหม ออกก่อน ทำงานก่อน ดูด้ายพันหัวเลย เขาเล่นกับด้าย นี่คือกางเกงที่เราแก้แล้วนะครับ เห็นไหม เขาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ หลบก่อน อย่าบัง อย่าบังกล้อง <laughs> อย่าบังกล้อง เนี่ยครับ แก้ออกมาแล้ว นี่ นี่เป็นขานะครับ <laughs> นี่เป็นขานะครับ นี่คือเราเอาผ้าออกมาแล้ว ผ้าที่เขาห่อไว้ เห็นไหม ก็จะเหลือเยอะมาก นี่ครับ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะเย็บริมเลยนะครับ คราวนี้ เราก็จะเย็บริมอย่างนี้เลย แต่ว่าต้อง ต้องเย็บด้านในนะครับ เย็บด้านนอกไม่ได้นะ แล้วก็ ตอนนี้เราเลาะเสร็จแล้ว เส้นหนึ่ง เหลืออีกเส้นหนึ่ง ก็คือ การที่จะเลาะขากางเกงออกนะครับ ถ้าเกิดเราแก้อย่างนี้เราก็ต้องเอา ปลายขาด้วย ปลายขาก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม ปลายขา เราก็ต้องเลาะตะเข็บตรงนี้ออกก่อน แล้วเราค่อยมาเลาะตรงนี้ แล้ว แล้ววิธีการ เลาะตะเข็บโซ่ก็ มี มี มีให้ดูแล้วนะครับ ว่าเลาะยังไงนะ เขาจะเลาะง่ายมาก เราจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็จะได้ไม่ดึงผ้า ผ้าก็จะไม่ขาด ไม่ย้วยนะ ไม่ย้วยนะครับ หยุด นี่คือเขาจะมีด้าย ด้ายข้างนอกและด้ายข้างในนะครับ เห็นไหม นี่ด้ายข้างนอก อันนี้ก็ด้ายข้างใน แล้วดึงพร้อมกัน แต่ว่าต้อง ต้อง ต้องเริ่มให้ถูกทางนะครับ เราก็ต้องเริ่มขาซ้ายก่อน ถ้าเริ่มเลาะตะเข็บเป็นตะเข็บโซ่นะ เราต้องเริ่มขาซ้ายตั้งแต่ปลายขา แล้วก็ดึงสองเส้น เขาจะมีเส้นนอกเส้นใน ดึงสองเส้นพร้อมกัน แล้ว แล้วด้ายเขาจะก็จะวิ่งตามเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ครับ เห็นไหม สอง นี่ นี่ไปได้สองเส้น เราก็ดึง เราก็ดึง ดึงสองเส้นพร้อมกัน แล้วด้ายเขาก็จะ แล้วด้ายเขาก็จะออกง่ายมากนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เหมือนกับ เนี่ย เห็นไหมครับ ออก ออกเสร็จแล้ว หมดละ เห็นไหม อันนี้คือเราได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ พอเสร็จออกมาแล้วก็ ก็จะกางออก เห็นไหม นี่ขาหนึ่ง นี่ตัวกางเกงนะครับ เห็นไหม แล้วคราวนี้เราก็จะเอาไปเย็บเข้าใหม่ เย็บเข้าใหม่ แต่ว่าเราต้องเย็บข้างในนะครับ แต่ว่าเราต้องกลับมา กลับมาอย่างนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ไปเย็บด้านใน เย็บด้านในให้เขาประกบกัน อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ คราวนี้เราจะไม่ห่อ รอบที่แล้วที่เขาทำมาเขาห่อใช่ไหม คราวนี้เราจะไม่ห่อ ก็คือถ้าเกิดเราไม่ห่อผ้าที่เราไม่ห่อมันก็จะเหลือใช่ไหมครับ แล้วก็ขาเขาก็จะกว้างออก ใช่ไหม นะ แต่ว่า อันนี้รู้สึกว่า เขาไม่ต้องการเอาออกเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเอาออกเยอะมันก็ก็ไม่สามารถที่จะออกได้นะครับ ถ้าเกิดเอาออกเยอะก็คือผ้าเขาจะไม่เหลือก็คือ เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยเพราะว่าซื้อตัวใหม่ไปเลยซื้อตัวที่มันที่ตัวที่ขาใหญ่กว่าตัวนี้ ถ้าเกิดนี้นี้หมายถึงกรณีที่ ไม่ต้องเอาออกเยอะนะครับ ถ้าเอาออกเท่านี้ก็สามารถเอาออกได้นะประมาณ ประมาณ นิ้วหนึ่งหรือเกือบ หรือเกือบเกือบนิ้วครับถ้าเกิดเอาออกสองข้างเนาะ ประมาณนั้นนะครับ จะเป็นรอยตะเข็บประมาณนิ้วหนึ่งนี่แหละนะครับ เดี๋ยว เรามา เลาะอีกตัวหนึ่งนะครับ เรามาเลาะขา แล้วเริ่มแรกเราก็ต้องเอาปลายขาก่อนนะครับ เอาปลายขาออกสองข้างก่อนนะครับ ปลายขานี้เขาเป็นตะเข็บ เขาเป็นตะเข็บไม่ใช่ตะเข็บโซ่นะครับเขาเป็นตะเข็บได้ได้เย็บ แล้วก็ เอา ตัวที่เลาะงาน เข้าไปเลย ตัดเข้าไปเลยครับ แล้วงานเขาก็จะออกมานะครับ เห็นไหม อย่างเงี้ย เอาเข้าไปตรงนี้เป็นตะเข็บใช่ไหมเห็นไหมครับ ตะเข็บ เราก็เอาตัวแหลมๆตรงนี้ครับปลายเขา เข้าไปตรงนี้ ตรงตะเข็บเขาเลย ลักษณะนี้นะครับ เราก็ลูดลูดไปตาม ลูดไปตามตะเข็บแต่ว่ามือมือข้างหนึ่งเราก็ดันไว้ไม่ให้ผ้าเขา เขานั่นนะครับแล้วก็ลูดไปตามตะเข็บเขาเลย ตอนนี้เราก็เลาะตะเข็บออกเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมออกหมดแล้ว ปลายขาเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับออกมาแล้ว สองข้างเลย แล้วคราวนี้ เราก็จะ เลาะขาในเลาะขาในคือตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นไหม ก็จะมีด้ายได้สองตะเข็บได้ตะเข็บคู่นะครับ แล้วก็เอาด้ายข้างนอกออกก่อน ประมาณสักสามฝีเข็มนะครับ สามฝีเข็มก็คือฝีเข็มสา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 มเข็มเป็นเป็นช่องสามช่องหรือสี่ช่องก็ได้นะ แล้วก็เอาเอาตรงนี้ออกก่อน นี่คือออกแล้วนะครับ สามฝีเข็มแล้วเราก็ ตรงนี้เขาจะมี มีนั่นมีเออะไรเขาเรียกว่า เอ นั่นได้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเขาเรียกว่าส้นด้ายเปล่า ดึงแล้วก็ดึงข้างในขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วเราก็ดึงพร้อมกันสองเส้น ดึงพร้อมกันสองเส้นนี่ครับ เห็นไหมเขาจะออกง่ายมากเลย นะครับ เห็นไหม ไม่น่าจะเห็นด้ายเขาดำ เขาจะออกง่ายมาก เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้ เราก็ เลาะตะเข็บขาวเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะเอาไปเย็บขาในเขานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเย็บได้หนึ่งตัวแล้ว เหลืออีกหนึ่งตัว แต่เรายังไม่ม้วนขาในเข้านะครับ เย็บเข้ามาแล้วก็ เขาก็จะเป็นทรงเดิมครับแต่ว่าขาเขาจะกว้างออกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็เย็บกลับเข้านะครับ แล้วก็เย็บเข้าขาเขาจะเป็นทรงเดิมนะ แต่ว่า ขาเขาจะกว้างออกเห็นไหมครับ เห็นรอยตะเข็บไหมเห็นไหม เนี่ยครับเขาจะกว้างออกข้างในรอยตะเข็บเนี่ย สองข้างเลยนะครับ เนี่ย แล้วคราวนี้เราเหลือแต่ ตัวนี้เราเหลือแต่ม้วนปลายขา แต่ว่าตัวนี้เราต้องเอาไป ไปเย็บขาในก่อนเพราะว่า ทำไมเราถึงไม่ม้วนปลายขาตัวนี้เลยเพราะว่าเราต้องใช้ด้ายต้องใช้ด้ายยีนม้วนปลายขาแต่ว่า เราเย็บข้างในเราใช้ด้ายดำแล้วก็เย็บข้างในให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปเปลี่ยนด้ายยีนด้ายสียีนนะครับด้ายสีน้ำตาล ไปเย็บปลายขาทั้งสองตัวพร้อมกันเลยนะครับ จะไม่ได้เป็นการ จะไม่ได้เป็นการเวลาเสียเวลาการเปลี่ยนด้ายนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเย็บ ตรงนี้ หากใครกลัวทำตรงเป้าตรงกลางนี้ไม่ตรงนะครับเราก็สามารถยึดเป้าไว้ก่อนก็ได้นะครับ ยึดเป้าไว้ก่อน ประมาณสักสี่ ประมาณสัก ยึดเขาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครกลัวจะเย็บเป้าไม่ตรงนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าผ้าเขาไม่ตรงเราดึงผ้านี้ เรายึดเป้าเขาไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เย็บมาเลย บางคนก็จะดึงผ้า ดึงผ้าแล้วก็เย็บผ้าก็จะเหลือไม่เท่ากันอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าใครไม่ดึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ เราก็เย็บข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม เป็นขาแล้ว แล้วขาก็จะก็จะกว้างขึ้นคราวนี้เราจะมา เย็บขาในนะครับ เอ้ยไม่ใช่เย็บขาใน ม้วนปลายขานะครับ ม้วนปลายขาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระสวยล่างก่อน กระสวยบนเราเอาเป็นสีดำ เลยก็ได้นะครับแต่ว่ากระสวยล่างเราต้องเปลี่ยนนะครับ ได้สีเดียวกันกับสียีนนะ ถ้าม้วนปลายขาเราไม่ไม่ไม่ต้องกลับออกมานะครับแล้วก็เอาข้างด้านในนี่แหละ หรือไม่ถ้าเกิดใครที่เคยชิน ม้วนด้านนอกก็ม้วนด้านนอกได้นะครับ แต่ว่า ส่วนมากก็จะม้วนด้านในก็จะง่ายกว่าม้วนด้านนอกนะครับ เพราะว่าเราจะเห็น ขอบของ ขอบของไอ้ผ้า เราจะได้เย็บ เย็บ เย็บถูกนะครับ แน่นจัง แน่นมาก ได้ก็แน่นมากเห็นนะครับ พอดีเราใส่กระสวยเต็มเกินไป ภาพอาจจะมืดๆมัวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไฟตรงนี้ไม่มีไฟ ก็ตรงนี้มันมืดนะครับ เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังเรามาหาไฟติดกัน ได้ ได้เขาเหนียวมาก เพราะว่าเขาเป็นด้ายกางเกงยีนนะครับ เพราะว่าด้ายกางเกงยีนเขาจะใช้ด้ายอีกอีกเบอร์อีกรุ่นหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง ด้ายเขาจะเหนียว เหนียวมากๆ แต่ว่าด้ายของเรานี่เป็นด้าย ธรรมดา แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ไม่ดีเท่ากับ ด้ายกางเกงยีนนะครับ ถ้าด้ายกางเกงยีนเขาดีกว่า เดี๋ยวเราม้วนปลายขาเลยนะครับ แล้วก็พับเข้าเหมือนเดิม พับเข้าตามรอยเขาเหมือนเดิมนะครับ พับเข้าตามรอยเขาเหมือนเดิมแล้วเราก็เย็บเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ม้วนปลายขาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สองข้างเห็นไหม เดี๋ยวเราจะกลับออกมาให้ดูนะครับ แต่ว่าเหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่ทำนะ เดี๋ยวเราทำตัวนี้เสร็จก่อน เพราะว่าตัวนั้นก็เหลือแค่ม้วนปลายขาอย่างเดียวนะครับ กลับมาแล้ว เห็นไหม แล้วขาเขาก็จะกว้างออกอีกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ไม่เห็นมันไม่น่าจะเห็น เพราะว่ามันมืดนะครับนะ เนี่ย เพราะว่ามันมืดไม่น่าจะเห็นเนี่ย ขาเขาจะกว้างประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะ ความกว้างที่เราเอาเอาผ้าออกประมาณนิ้วหนึ่ง นะครับ แล้วก็ สามารถใส่ได้แล้ว นะครับ ส่วนวันนี้ก็ เสร็จแล้วงานหนึ่งวิธีการ ทำขา เล็กให้ขยายออกมาเป็นขาใหญ่ แต่ว่า ไม่ไม่มากนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งได้ เพราะว่าผ้าเขาจะเหลือประมาณเท่านี้ นะ ถ้าเกิดใหญ่กว่านิ้วหนึ่งหรือว่า ใหญ่กว่านิ้วหนึ่งมากๆอ่ะ ก็คือ ทำไม่ได้ นอกจากจะ ซื้อกางเกงตัวใหม่แล้วก็ เปลี่ยนผ้าใหม่ไปเลย <laughs> เปลี่ยนผ้าใหม่ก็คือก็ ถ้าซื้อกางเกงตัวใหม่ไปเลย น่าจะดีไปเลยนะครับ เราเปลี่ยนผ้าใหม่ก็ต้องทำใหม่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราจะมาเสริมผ้าแล้วก็ผ้ามันก็จะเป็น ผ้าคนละชิ้น แล้วก็จะดูน่าเกลียดนะครับ ใส่ไม่สวยเนาะ อันนี้มันก็เขาออกไม่เยอะมันก็ ไม่เป็นไร มันก็นิดหน่อย มันก็ไม่น่าเกลียดเกินนะครับ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ ใส่ก็ใส่ได้นะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าว่าจะทำอะไร วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย